ชนะครั้งนี้ต้องชนะอย่างยิ่งใหญ่ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงให้สมศักดิ์ศรีพวกเราตั้งแต่อนาคตใหม่เป็นต้นมา และชนะครั้งนี้ต้องชนะกันแบบยาวๆยาวแค่ไหน ยาวขนาดนายกแทงสมัยที่แรกเอาพี่ชายสุดที่รักของผมสองคนธนาธรปิยบุตรอนาคตใหม่กลับมาให้หมด ชนะให้ยาวยาวแค่ไหนก็ไม่มากไม่มายเอานายกเท้งสองสมัย สองสมัยมัน8 ปีเฮ้ย8 ปีพิธาชัยธวัฒน์ก้าวไกลกลับมาพอดี ชนะทั้งนี้เอาให้ใหญ่เอาให้เยอะและเอาให้ยาวยาวพอที่ให้ลูกสาวผมกลับมาเลือกผมกลับมาได้นี่แหละ
เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากชมคลิปของคุณพิธาแล้วท่านรู้สึกอย่างไรครับในสิ่งนี้ฮะต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นคน ทำคลิปนี้นะครับหลังจากที่ท่านเห็นนะครับก็จะมีข้อความนะครับทุยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรื่องราวนี้ผมนำมาจากช่อง TikTok นะครับที่เขานั้นไม่โอเคกับพิธาแล้วกันนะครับตรงนี้ผมไม่ได้เขียนข้อความนะครับแต่สิ่งนี้ครับผมอยากจะบอกว่าแม่ เรื่องราวนี้ผมไม่อยากจะมาโจมตีพิธานะครับในสิ่งที่เขา ลง พื้นที่เพื่อหาเสียงต้องบอกว่าคะแนนเสียงของเขานะฮะยอดนิยมของเขายังคงหนาแน่นจริงๆหนาแน่นจริงๆครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC นั้นนะครับมากันแบบแน่นขนาดนี้เลยโอ้โหต้องยอมรับครับแต่สิ่งนี้ครับต้องบอกว่า อะไรมั่นใจขนาดนี้นะมั่นใจขนาดนี้เลยนะครับว่า เท้งนั้นจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีถึง2สมัย นะฮะ จะต้องให้ประชาชนนั้นเลือกให้มากกว่า14ล้านเสียงตอนที่พิธานั้นนะฮะเป็นแคนดิเดต นะครับมั่นใจขนาดนั้นเลยครับณตอนนี้ต้องบอกว่าพรรคประชาชนนั้นนะครับมั่นใจตัวเองจนในใจเนี่ยนะครับในใจของธนาธรก็รู้ครับว่าครั้งนี้นะศึกใหญ่จริงๆ ศึกใหญ่แล้วก็อ่วมเป็นอย่างมาก นะครับเรื่องราวของคดีม.112 นะฮะคดีม.112 เนี่ย ยังติดยังอ่วมกันอยู่นะครับตอนนี้ปปชเนี่ยนะฮะเร่งคดีแล้วเร่งคดี44สสนั่นก็คือครับแคนดิเดตมีอยู่3คนนะครับแคนดิเดตมีอยู่3คนครับนั่นคือเท้ง นะครับ2คนเท้งกับอีก1คนเนี่ยนะครับ ติดเรื่องราวของคดีม.112 ครับท่านผู้ชม ติดคดีม.112 นะครับวันนั้นเลือกตั้งเสร็จพรรคประชาชนได้ที่1จริง แต่ไม่สามารถจะตั้งรัฐบาลได้ปปชเร่งศาลรัฐธรรมนูญเร่ง กระเด็นเหมือนพิธาไม่ต่างกันเหลืออีก1คนอีก1คนก็จะถูกโยงเรื่องราวของการที่ไปแตะต้องข้อ1ข้อ2ข้อ3นะนั่นก็คือเรื่องราวของล้มล้างสถาบันนะฮะแตะต้องม.112 นี่แหละ นะฮะก็โดนเหมือนกันครับ ดังนั้นอะไรที่มั่นใจขนาดนี้ส่วนผมจะมาต่อว่าพิธานิดนึงนะครับนะสำหรับด้อมส้มสามารถ แสดงความคิดความเห็นแล้วก็ด่าทอผมได้ผมไม่ว่าท่านนะครับสิ่งนี้ครับต้องบอกว่า คุณอย่าลืมนะครับว่าพิธาในวันที่คุณนะครับหมดหน้าที่แล้ววันนั้นเนี่ย นะฮะหมดหน้าที่นะครับหมดหน้าที่นะฮะ เดินลงจากสภาวันนั้นคุณหายต่อมหายแซดไปเลย นะฮะ ทิ้งประชาชน14ล้านเสียงที่รอคอยคุณแล้วก็รักคุณ นะฮะเข้าใจครับว่าพอคุณหมดหน้าที่แล้วคุณก็ไม่รู้จะทำอะไรในต่างประเทศแหละ นะคุณก็เลยไปทำงานที่ต่างประเทศทำงานต่างประเทศเข้าใจครับต้องทำมาหากิน แต่คุณไม่เคยโพสต์ถึงพี่น้องประชาชนที่เขานั้นกำลังเดือดร้อนนั่นคืออะไรครับนะฮะน้ำท่วมหาดใหญ่น้ำท่วมเหนือนะครับกี่ครั้งเชียงรายนี่กี่ครั้ง นะอุตรดิตถ์หรือ หลายๆจังหวัดเนี่ย นะเขานั้น สิ้นเนื้อประดาตัว คุณไม่เคยออกมาโพสต์เรียกร้องอะไรให้กับเขาเลย นะฮะหรือคุณนั้น นะครับไม่ลางานลงมาหาประชาชน นะฮะมาเป็นกำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องเลย นะครับ น้ำท่วมหาดใหญ่เป็นไงครับสิ้นเนื้อประดาตัวกันโอ้โหนะต้องบอกว่าเห็นใจจริงๆเสียชีวิตกันเป็นร้อยๆ คุณไม่ออกมาโพสต์อะไรเลย และคุณก็ไม่เห็นจะลางานแบบนี้ลงมาเพื่อที่จะอยู่เคียงข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะฮะหายต่อมไปเลย ทหารนะครับ ไปสู้รบนะครับเสียชีวิตบาดเจ็บ นะครับประชาชนพลเรือนเสียชีวิต นะครับโดยที่ไม่ใช่เหตุเลย นะฮะ เขารักครอบครัวของเขาพี่น้องประชาชนแต่ต้องมาสูญเสียพ่อแม่พี่น้องจากการสู้รบ คุณก็ไม่ออกมาโพสต์เพื่อเรียกร้องสิทธิมนุษยชน นะฮะหรือคนไทยไปเสียชีวิต ที่เขมรคุณก็ไม่ออกมาโพสต์ถึงเรียกร้องถึงเหล่านี้ นะครับ คุณไม่เคยเลยไม่เห็นคุณเลย คุณไม่ลางานลงมาด้วย ประชาชนไม่ต้องการเงินทองจากคุณครับ นะ ประชาชนไม่ต้องการเงินทองจากคุณเลยแม้แต่สักบาท นะฮะมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะหาเงินมาให้ประชาชนแต่ว่า คุณในอนาคตผมบอกแล้วว่าคุณมีอนาคตนั่นคืออีก8ปีที่คุณพูดเอาไว้อีก8ปีคุณจะต้องมาเป็นนายกรัฐมนตรี วันนั้นผมเชื่อว่าคุณได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ในขณะที่10ปีที่คุณโดนลงทันเนี่ย คุณต้องมี action หน่อยครับมี action ที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน โดยการโพสต์ หรือลางานแบบนี้ก็ได้มาแบบนี้ลางานเนี่ย นะฮะ ลางานลง มาอยู่เคียงข้าง พรรคร่วมเดียวกัน อุดมการณ์เดียวกันทำไมคุณลงมาได้ล่ะ คุณคิดดูครับว่า จะต้องเดินหาเสียงในประมาณ70กว่าจังหวัด นะ70กว่าจังหวัดที่คุณนั้นจะต้องลงพื้นที่ไปหาเสียงแต่ละจังหวัดเนี่ย ใช้เวลากี่วันครับเป็นเดือน นะเกือบเดือนเนี่ยเกือบเดือนนะพูดง่ายเกือบเดือน นะฮะที่คุณจะต้องลงพื้นที่ไปแต่คุณสามารถลางานมาได้ สิ่งนี้คุณต้องไปปรับปรุงครับไปปรับปรุง นะฮะแต่พอประเทศอื่นเขายิงกันนะครับเขาสู้รบอิสราเอลหรืออะไรต่างๆนานาหลายประเทศที่ยิงกันโครมครามเนี่ยครับที่เกิด สงครามใหญ่เนี่ย พิธา โพสต์เป็นหูเป็นตานะครับเรียกร้องสิทธิมนุษยชนอะไรทุกอย่างให้กับประเทศอื่นแต่ประเทศไทยกับคุณไม่มี action อะไรเลยแบบนี้มันโอเคไหมพิธา นะฮะดังนั้นคุณเก็บไปคิดนะครับผมไม่ได้มาโจมตีคุณนะครับผมไม่ได้มาโจมตีพรรคส้มอะไรนะครับแต่คุณต้องมี action ให้มากกว่านี้ครับ มี action แล้วก็อยู่เคียงข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชน แบบจริงจังครับ แบบจริงจังแบบเอาจริงเอาจังคุณเคยเห็นไหมครับว่านักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยกว่าเขาจะได้เป็นอบต.กว่าเขาจะได้เป็น กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับ หลายๆพื้นที่ ที่เขาไม่มีเงิน คนที่มีเงินก็คือซื้อเสียงนี่แหละ เขาสามารถเป็นได้ครับ มีเงินซื้อเสียงเขาสามารถทำได้แต่บางคนที่เขาไม่มีเงินไม่มีการ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ย เขางานบวชงานแต่งงานบุญต่างๆนานาเนี่ยจะเห็นคนเหล่านี้ครับ เริ่มไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องนะครับตามเงินตามงานบวชงานอะไรต่างๆงานศพเนี่ยงานศพนี่คือสำคัญงานศพคือวันเศร้าโศกเสียใจของพ่อแม่พี่น้องที่เขาสูญเสียญาตินะฮะก็จะเห็นเหล่าบรรดาของคนที่เขามีความคิดที่เขาจะ เลือกตั้งอบต.กูจะเป็นผู้ใหญ่บ้านในอนาคตนะนี่นะครับเราก็จะเห็น นะ คนเหล่านี้เริ่มสร้างความดีครับเริ่มสร้างความดี นะ จนวันหนึ่งเขาก็ได้เป็นอย่างที่เขาต้องการแต่นะครับพิธา วันที่หมดอำนาจเดินลงสภา กลับไม่เห็นหน้าพวกคุณเลย นะวันนี้ผลประโยชน์ชัดๆ ใช่ไหมฮะวันนี้ผลประโยชน์ครับ ผลประโยชน์เลยกับการว่าคุณต้องเร่งรีบลงมาเพื่อที่จะให้คะแนนเสียงนี้ยังคงอยู่ แล้วครั้งนี้คุณคิดว่าเป็นไปได้หรือครับที่คุณบอกว่าจะต้องเลือกพรรคส้มนั้น แลนสไลด์เป็นรัฐบาลเพียงรัฐบาลเดียว คุณคิดว่าคุณทำได้หรือไม่ นะคุณคิดว่าคุณทำได้หรือไม่ครับ นะ วันนี้ผมต้องบอกว่าเกมการเมืองนะครับธนาธรลึกๆรู้อยู่แล้วครับว่ามันจะออกมารูปแบบใด พ่ายให้กับ ภูมิใจไทยอย่างแน่นอน นะเพราะภูมิใจไทยเขาสร้างเอาไว้เขาสร้าง ฐานเขาไว้อย่างหนาแน่นและตอนนี้อำนาจเก่า นะ คุณไปจับมือกับใคร ผมถามหน่อยครับคุณจะไปจับมือกับใครครับ เสื้อแดงไหม ก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าจับมือกับเขาแต่เสื้อแดงก็คอยแทงข้างหลังคุณตลอดเวลาคุณก็เห็นอยู่แล้ว นะนักการเมืองไม่มีใครจริงใจกับ ด้วยกันหรอกครับมันมีแต่ผลประโยชน์ นะฮะ คุณจะบอกว่าเขาไม่ให้จัดตั้งรัฐบาลเขาจะให้คุณจัดตั้งรัฐบาลแต่วันนั้นมันพลาดเรื่องอะไร มันพลาดเรื่องราวของการที่ว่าคุณนั้นยืนยันที่จะแก้ไขม.112 ให้ได้ นะฮะ วันนั้นคุณอย่าพูดว่าเขาไม่ให้คุณจัดตั้งรัฐบาลเขาให้คุณจัดตั้งรัฐบาลแต่คุณนั้น เลือกที่จะหัวชนฝาแก้ไขม.112 นั่นคืออะไร ต้องการที่จะช่วยช่อ นะช่อธนาธรปิยบุตร นะครับ สิริกัญญาเท้งแล้วก็อีก44สสนะครับที่เขาติดม.112 ผมเข้าใจครับวันนั้น นะผมเข้าใจแต่สิ่งนี้นะครับมันเป็นอะไรที่ว่า วันนั้นคุณบอกว่าคุณจะไม่ คุณบอกว่าคุณจะไม่ตบัดสัตว์แล้วก็ทรยศเสียงของพี่น้องประชาชนผมเข้าใจครับ ผมเข้าใจ นะแต่จริงๆแล้วพี่น้องประชาชนไม่ต้องการให้คุณนั้นแก้ไขม.112 14 ล้านเสียงเนี่ย นะครับอาจจะมีสัก4 ล้านเสียงหรือ5 ล้านเสียงที่ต้องการให้แก้ไขม.112 นะ แต่ว่าอีก10 ล้านเสียงผมเชื่อว่าเขาไม่ต้องการเขาต้องการให้คุณนั้นนะครับแก้ไขเรื่องเศรษฐกิจปากท้องของพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับ การยกเลิกการเกณฑ์ทหารนะครับการที่ เบี้ยคนชราเดือนละ 3,000 บาทนะครับโสเภณีเสรีนะครับเรื่องราวของสุราเสรีต่างๆนานาคือ มันก็ณตอนนั้นอะไรก็ว่าหวานหอมไปหมด นะฮะแต่เขาไม่ต้องการให้คุณ แตะม.112 อนุทินก็พูดไว้แล้วครับว่าเขาไม่ต้องการให้คุณนั้นแตะต้องม.112 ถ้าคุณไม่แตะต้องพร้อมที่จะร่วม จัดตั้งรัฐบาลแต่คุณบอกว่าไม่ สุดท้ายเป็นไงฮะเพื่อไทย เนี่ย เขาพยายามที่จะแทงข้างหลังของคุณมาตลอด เผลอๆนะฮะเพื่อไทยเนี่ยอยู่เบื้องหลังของการที่ จะ ล้มคุณ นะ จะล้มคุณ คุณเห็นข่าวทักษิณไหมครับทักษิณบอกว่า มีการดิวให้ทักษิณนั้นมาล้มพรรคส้มให้ได้ สุดท้ายแล้วเป็นไงฮะก็ล้มได้จริงๆนะฮะร่วมจัดตั้งรัฐบาลก็ทำไปอย่างนั้นแหละทั้งๆที่ก็รู้แล้วมันไปไม่รอดมันไปไม่รอด อ่ะร่วมก็ได้ สุดท้ายแล้วเป็นไงฮะ เพื่อไทยข้ามมาแดก แล้ว นะฮะคุณเห็นไหมฮะนักการเมืองรุ่นเก่าเนี่ย เกมเขา คือมหาเฮียสุดแล้ว เหมือนชูวิทย์ก็พูดแหละถูกต้องแล้วแต่คุณก็เลือกที่จะบอกว่าชูวิทย์นั้นใส่ร้ายคุณตลอดเวลาอยากจะบอกนะครับว่าคุณต้องฟังชูวิทย์เยอะๆใช่คุณชูวิทย์พยายามที่จะบอกว่า คุณแพ้เรื่องราวของนะฮะ ความเก๋า ของ นักการเมืองเก่าๆนะฮะ แต่สิ่งนี้ครับ ต้องเอาการนะฮะการเรียนรู้จากนักการเมืองเก่าๆระบบเก่าๆเนี่ยเอามาประยุกต์ครับเอามาประยุกต์ คุณก็รู้ครับการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเลยมันทำอะไรไม่ได้ นะครั้งนี้เป็นไงครับคุณรอดูครับว่า คุณอาจจะได้เกิน14ล้านเสียงก็ได้ตามที่คุณต้องการ นะสุดท้ายแล้วก็ต้อง มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ว่าจะแลนสไลด์เลย นะอย่าลืมนะครับภูมิใจไทยก็มี1 ล้านเสียง นะมี1 ล้านเสียง พรรคเพื่อไทยเนี่ย เขามีกี่ล้านเสียง นะ มันกระจายกันหมดครับพรรคกล้าทำเขาก็มีของเขา ทุกพรรคเขามี แฟนคลับมีคนรักของเขาอยู่แล้วในแต่ละจังหวัดดังนั้นครับพรรคส้มตอนนี้ก็อ่วมแล้ว อ่วมเรื่องราวของมีสีเทาอีก มีสีเทา โดนจับไปแล้ว2นะคดีเอี่ยวเว็บการพนัน คดียาบ้ายาเสพติด ล่าสุดเป็นฮะสสของพรรคส้ม ของกาฬสินธุ์นะฮะ กำลังดัง กำลังมาแรงกลับกลายว่ามีคดีของผู้เสียหายที่บอกว่าสสคนนี้ผู้สมัครคนนี้นะฮะโกงแชร์ ชิบหายแล้วครับโกงแชร์ ไปยังไงต่อแล้วครับคนนี้ตอนนี้คุณอี้แทนคุณกำลังที่จะ นำผู้เสียหายเหล่านี้นะครับ ไปเรียกร้องต่อกระทรวงยุติธรรมคุณคิดดูครับ และคุณชัยชนกกำลังที่จะเปิดเผย นะคุณชัยชนกของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยกำลังที่จะเปิดเผยเรื่องราวของการที่ มีสสมีนักการเมืองผู้สมัครเนี่ยในพรรคเดียวกันเนี่ย เกี่ยวข้องกับเว็บการพนันหรือแก๊งสแกมเมอร์นะครับ ผู้แก่สีเทาสีดำเนี่ยอยู่ในพรรคเดียวกันถึง10 คน คุณคิดดูครับยิ่งพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยครับมาช่วยหาเสียงขนาดนี้แล้ว คะแนนเสียง มาโอบอุ้มกันขนาดนี้ คุณคิดดูครับเร็วๆนี้นะฮะกระทรวง DE นะฮะกระทรวง ED เนี่ยนะครับนะ DEED เนี่ย นะครับยังไงก็ตามครับต้องรีบแล้ว ผมเชื่อว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยชัยชนกออกมาแฉถึงเรื่องนี้ แล้วพรรคส้มจะอ่วม เป็นไปไม่ได้นะที่จะเป็นพรรคอื่นที่จะเป็นบอกว่าเป็นพรรคของพรรคเพื่อไทย นะฮะ เพื่อไทยเขาโอ้โหเขาสกัดอย่างดีครับเราต้องบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยทักษิณก็สกัดอย่างดีเขาไม่ให้เรื่องราวนี้มันหลวมแน่นอน และ ประชาชนมองว่าเป็นพรรคกล้าทำคุณคิดดูครับพรรคกล้าทำเนี่ยครับ ใครทำอะไรธรรมนัสได้ ไม่มีใครทำอะไรธรรมนัสได้นะครับ ไม่มีใครทำอะไรธรรมนัสไม่ได้ ธรรมนัสนี่รอดมากี่ครั้งแล้ว นะครับเรื่องราวของ การใครจะโจมตีเรื่องราวของแก๊งสแกมเมอร์หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย ใครทำอะไรก็ได้เรื่องราวของหวยลอตเตอรี่เป็นไงฮะ พรรคส้มพยายามที่จะแฉไม่รู้จะแฉยังไงแล้วสุดท้ายแฉได้ไหมครับแฉไม่ได้ สุดท้ายก็แฉอะไรไม่ได้ ก็จบลง เป็นยังไงครับลอตเตอรี่5 เสือ ไอ้ก็ทิ้งเอาไว้อย่างนั้นแหละ ไอ้ก็ทิ้งเอาไว้อย่างนั้น แฉมาขนาดนี้แทนที่จะแฉให้ประชาชนได้รู้กับการว่าเงียบกริบแบบนี้ แล้วจะไปยังไงต่อ ถามเลยครับ จะเอาผิดใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับคุณเป็นฝ่ายค้านคุณจะเอาผิดใครสักคนคุณจะแสให้ประชาชนได้รู้เดินหน้าเอาให้มันให้สุดสิ เดินหน้าเอาให้สุดแต่มันไม่สุดไงครับพอมันไม่สุดแล้วประชาชนก็มองว่าอ้าวตกลงมึงทำงานจริงกันหรือเปล่าเนี่ย มึงทำงานจริงกันไหมเห็นไหมฮะ นี่นะครับก็ต้องรอดูครับว่าวันนี้พิธาสิ่งที่ออกมาพูดออกมาประกาศโคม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 เนี่ย เขาจะทำได้หรือไม่นะครับให้พรรคส้มนั้น เป็นรัฐบาลเพียงรัฐบาลเดียว นะบอกว่าเท้งนั้นจะต้องเป็นนายก2 สมัย โอ้โห2 สมัย เอาละฮะสิ่งที่ผมออกมาพูดเนี่ยอยากให้ด้อมส้มแล้วก็พรรคส้มนั้นนะครับ ไปเก็บไปคิด เก็บไปคิดแล้วก็เก็บไป แก้ไขในสิ่งที่ตัวเองนั้นพลาดอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาออกมา ทำให้ประชาชนได้เห็นเนี่ยก็ดีนะครับแต่เราต้องคิดให้ได้นะครับว่าสิ่งที่ประชาชนเขาออกมาพูดหรืออะไรก็ตามเนี่ย เก็บมาคิดเก็บมาไตร่ตรอง นะพิธา กลับมาลางานจากต่างประเทศมาหลายวันเนี่ย พอมีประโยชน์ส่วนตัวหรือไม่สิ่งนี้มันคือประโยชน์ส่วนตัวหรือไม่ นะเอาละท่านผู้ชมเลือกใครก็ขอให้ท่านนั้นได้สมดังใจ นะฮะจากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนจริงๆอยากให้ท่านนั้นนะครับ เลือก นะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็หอมตูดกันครับนะสีนั้นสีนี้มารวมกันนะนั่นคือเทคนิค ของการหาเสียงจำคำของหมอชลน่านเอาไว้ให้ดีขอบคุณทุกท่านครับ